ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2024 ดูบอลสดฟรีทุกนัดทุกลีก พร้อมกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย ที่เว็บไซต์ดูสด .com ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล Here we go แข้งเก๋าเรอัลมาดริดย้ายลุยลีกซาอุ ฟาบริซิโอ โรมาโนเยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังพ่นวลีเด็ดยืนยันดาวเตะตัวเก๋าเรอัลมาดริดตกลงปรงใจย้ายไปหาความท้าทายใหม่ในซาอุดิโปรลีกเป็นที่เรียบร้อย รายงานล่าสุดระบุว่านาโช เฟร์นันเดสกองหลังมากประสบการณ์ดีกรีทีมชาติสเปน ชุดยูโร 2024 ได้ผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อย เหลือเพียงตกลงเงื่อนไขต่างๆ ก่อนจะลงประกาศสัญญา 2 ปี ร่วมทัพอัลกาเซียทีมน้องใหม่ในซาอุดิโปรลีกทั้งนี้นาโชในวัย 34 ปี ซึ่งเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ฟูลแบ็กนั้น อยู่กับทีมราชาชุดขาวมาตลอดอาชีพ นับตั้งแต่เทิร์นโปรในชุดใหญ่เมื่อปี 2011 โดยซีซั่นล่าสุดได้รับมอบปลอกแขนกัปตันทีม ลงสนาม 45 เกมในทุกรายการ คว้า trophy มา 3 ใบ ทั้งลาลิก้าสเปน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และก็ซุปเปอร์โกปาเดเอสปัญญานะครับ เสริมคมแดนหน้านิวคาสเซิลจ่อรวบตัวคาเวิร์ดเลวินเสริมทัพ สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมปิดดีลการสัญญากับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินกองหน้าของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันทีมคู่แข่งร่วมลีกมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังทำการปิดดีลในการสัญญาโดมินิกคาเวิร์ดเลวินกองหน้าคนเก่งจากถิ่นกูดิสันพาร์คมาร่วมทัพเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทัพสาลิกาดง พวกเขาเคยให้ความสนใจในตัวคาเวิร์ดเลวินในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 และเมื่อเดือนที่แล้วก็มีรายงานข่าวว่า พวกเขาหันมาให้ความสนใจอีกครั้ง โดยที่ทางนักเตะเองก็เหลือสัญญากับทัพทอฟฟี่สีน้ำเงิน เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และถึงแม้จะมีการพูดคุยเรื่องการต่อสัญญา แต่ดูเหมือนว่านักเตะอยากย้ายสู่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คมากกว่า นั่นอาจทำให้เอฟเวอร์ตันต้องปล่อยคาเวิร์ดเลวินออกจากทีม และสาลิกาดงก็เป็นตัวเต็งจะได้ตัวนักเตะ โดยตอนนี้พวกเขายังเจรจาค่าตัวกันอยู่ แต่ก็เชื่อกันว่าจะหาข้อตกลงเจอ และถึงแม้การพูดคุยกำลังเดินหน้า แต่ยังต้องเคลียร์อะไรอีกหลายอย่าง และนิวคาสเซิลต้องขายนักเตะออกไปก่อนเสริมทัพนะครับอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้คาเวิร์ดเลวินมีปัญหาเรื่องพบอาการบาดเจ็บก็จริง แต่เขาลงเล่นให้กับทอฟฟี่สีน้ำเงินไปแล้ว 38 เกม ในฤดูกาลที่ผ่านมา และทำได้เพียง 8 ประตูเท่านั้น โดยทางนิวคาสเซิลมั่นใจว่าหากเขาย้ายมาร่วมทัพแล้วจะช่วยให้คาเวิร์ตเลวินยิงประตูได้มากกว่าซีซั่นที่ผ่านมาอย่างแน่นอนทางนี้การที่ทีมสาลิกากำลังหากองหน้าคนใหม่ยังบ่งบอกว่าคาเวิร์ตเลวินอาจจะต้องย้ายออกจากทีมด้วยและในทางตรงกันข้ามแอฟเวอร์ตันก็แสดงความสนใจอยากได้ตัวยานคูบามินเตปีกดาวรุ่งจากนิวคาสเซิลกำลังพิจารณาข้อเสนอจากหลายทีมอีกทั้งพวกเขาต้องเจอกับคู่แข่งอย่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและก็เสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ในการคว้าตัวมินเตครั้งนี้นะครับ แบ็คแฮมสนคว้าวารานร่วมทัพไมอามี่ร่วมกวนเมสซี่ที่อเมริกา เดวิดแบ็คแฮมตำนานนักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวราฟาเอลวารานที่เพิ่งหมดสัญญากับปีศาจแดงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมอินเตอร์ไมอามี่ทีมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกาแนวรับในวัย 31 ปีอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากเพิ่งหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมาและตกเป็นข่าวลือในการย้ายไปร่วมงานกับลีโอเนลเมสซี่พร้อมกับอดีตสตาร์ลูกหนังหลายรายทั้งหลุยส์ซัวเรสเซร์คิโอบุสเกตและก็จอร์ดี้อัลบาที่เซสเตเดียมในฤดูกาลหน้าสำหรับแข้งชาวฝรั่งเศสมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตตลอดช่วงเวลา 3 ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปได้เพียง 68 นัดเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่มักจะเข้าๆออกๆโรงพยาบาลและต้องเสียเวลากับการเรียกความฟิตเสมออย่างไรก็ตามเดวิดแบ็คแฮมเจ้าของร่วมอินเตอร์ไมอามี่พร้อมที่จะเสนอสัญญาฉบับสุดท้ายในอาชีพให้กับราฟาเอลวารานในการย้ายไปเล่นในลีกแดนลุงแซมเพื่อเพิ่มฐานแฟนบอลของสโมสรให้มากยิ่งขึ้นปัจจุบันอินเตอร์ไมอามี่อยู่ลำดับต้นๆของตารางเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หลังจากผ่านไป 20 เกมก่อนเข้าสู่ช่วง 4 เดือนสุดท้ายของฤดูกาลและไม่น่าพลาดในการเข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟทั้งนี้แม้ว่าวารานจะสัญญากับพวกเขาได้เลยในตอนนี้หลังกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์แต่ยังคงต้องรอถึงวันที่ 18 กรกฎาคมซึ่งตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดขึ้นในการย้ายไปร่วมทีมและจะปิดฉากลงในวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ เสริมแนวรุกอาร์เซนอลพิจารณาคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์ มีรายงานข่าวว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลตั้งเป้าจะคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์แข่งตัวรุกทีมชาติสเปนมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้วิลเลียมส์ดาวเตะในวัย 21 ปีทำงานได้อย่างโดดเด่นกับแอตเลติกบิลเบาทีมในศึกลาลิก้าสเปนในฤดูกาลที่แล้วโดยเขายิงไป 5 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ในการลงเล่นเกมลีกนอกจากนี้เขายังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติสเปนในศึกยูโร 2024 และด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาทำให้นิโก้วิลเลียมส์ดึงดูดความสนใจจากหลายๆสโมสร ซึ่งแข้งรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 50 ล้านยูโรนะครับล่าสุด The Athletic รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาคว้าตัวนิโก้วิลเลียมส์เนื่องจากมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของทีมไอ้ปืนใหญ่มองว่าตัวรุกรายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เขาต้องการดึงตัวมาร่วมทัพอย่างไรก็ตามรายงานข่าวระบุว่าเชลซีเป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจในตัวนิโก้วิลเลียมส์ในขณะที่บาร์เซโลนาก็เล็งคว้าตัวแข้งตัวรุกทีมชาติสเปนรายนี้เช่นเดียวกันนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม